โอ้ยสวยมากทุกคนดูสิ อู้
ขอเสียงปรบมือนะครับกับชุดการแสดงสวยงามของเรานะครับในชุดสุดท้ายระบำไอยราวันทาหลวงพ่อเพชรครับ
ยังไม่หมดบู โอ้ยสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนี่ให้ถ่าย เรื่องเที่ยวงานวัดนี่มันเทสเราอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะมาเที่ยวงานวัดที่ใหญ่นะคะระดับประเทศ ให้ถ่าย งานวัดที่ใหญ่ระดับประเทศที่ทุกคนนะคะน่าจะต้องอยากมาสักครั้งหนึ่งนี่ที่นี่นั่นเองที่นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ งานหลวงพ่อเพชรนะคะแล้วก็มีไหลเรือไฟด้วยกิมมิกนะคะก็คือไหลเรือไฟนั่นเองค่ะวันนี้นะคะใครอยากเห็นว่าไหลเรือไฟเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ตู้เย็น
มากันค่ะสำหรับนะคะนี่ค่ะ
มีกัน11 วัน 11
งานนมัสการหลวงพ่อเพชรนะคะนี่มีไหลเรือไฟด้วยนะคะ21ถึง31 มกรานะคะ67นะคะ ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วนะคะสนุกสนาน จับไข่ชาละวันเดี๋ยวเรามาลองเอาตั้งแต่ต้นงานเลย ขายยังไงคะ ใบละ20ใช่ไหมคะเอาใบหนึ่งค่ะ
ชีไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นนะคะเรามาด้วยกัน
ตอนเด็กเขาก็
นี่
ยานะโตขึ้นไม่รู้จะยังไง
เอา20 บาทมาแลกตู้เย็น
เร็ว
20 บาทมาแลกตู้เย็น ได้
จับไข่ชาละวันจับตรงไหน
เมื่อวานเป็น
จับตรงไหนจับตรงไหน จับตรงไหนจับตรงนี้
เลือกไม้หยิบตาใส่ได้เลยครับ
มาจับไข่กันนะคะ
ที่ไม่สมบูรณ์เราเอาออก
เอาออกก่อน
ใช่เอาออก
ที่เราเลือกออกนี่คือว่ามันเป็นฝาที่เปิดนะครับ น้ำพัดมันเปิดเราเอาออกครับ
น้ำมันกระแสน้ำ
จับไข่20 บาทจับไข่20 บาท
ที่มาของป้าแล้วดึงลงไปที่อ่างพญาชาละวันเลยครับ
ครับ เชิญ
ไปก็ไปหนึ่งฟอง
โอ้ยเอาสีชมพูสีชมพู
เอาสีชมพู คุณพี่ตักมาเยอะๆแล้วไปเลือกเอาได้นะ
อ๋อโอเคค่ะอันเดียว
ครับผม
เขาตักไปเยอะเขาก็ไม่กล้าทิ้งไปไหนอีก
อ๋อ กลัวแบบ
ได้แล้ว
ไอ้ใบที่ทิ้งไปเป็น
ได้แล้วหนึ่งอัน
เป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้า
เลยครับ
ดูจะได้อะไร ดูของรางวัลด้านหลังนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศการตักไข่นะคะ นี่ของเราอันนี้ แล้วดูของรางวัลนะทุกคน
ค่าตัวล่วงหน้า
ของรางวัลคือแบบ ว่าโอ้โหอลังการมาก เราอาจจะได้สบู่ก็ได้นะทุกคน
มาเร็วลูกมาเร็ว ล้างตัวก่อนเร็ว
ไป
สวยก่อนมาล้างตัวมาก่อน
นี่นะคะ
อุ้ยน้องจ้าประมาณมาแล้ว
ให้น้องเล็ก
ให้ใครดีให้ใครเปิดรางวัลให้เราดี
พูด
ให้ใครเปิดรางวัลให้เราดี
คุณก็พูดทุกวัน
เปิดรางวัลให้หน่อยนะคะ
ใครรู้อ่ะ พูดได้ชัดเลย
มีคนคุณคนเดียว
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะได้อะไร
เราก็รู้แค่สองคนนะคุณธเนศคุณ
4 2 3
เลยครับ
ลุ้นลุ้นนะคะ
เชิญเลยจ้าสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติที่รับชมอยู่ทางบ้าน และผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์
อะไรคะเลขอะไรคะ เลข 4โอ้โหพัดลมใช่ไหมคะ
ลาวสตาร์
จะไปขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณก็ได้
ชอบไหน
นี่ได้แล้วเลข 4นะคะของเรา
เชิญเลยครับพี่ซื้อบัตรแล้วถือตะกร้ามาหยิบไม้ตักไข่ใส่ตะกร้าเลยครับ
นี
หยิบได้เลยคุณพี่
่ แล้ว
มาครับ
นี่เราได้แล้ว
แล้ว
เราได้ตุ๊กตา
วันนี้ก็มีคนนำทีวีมามอบเพิ่มเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าโอ้เอ้ลังเลใจของรางวัลใหญ่ๆอาจเป็นท่านเป็นเจ้าของไอ้13
ป้า
กิโลครับมีทั้งซัมซุงและ LG ครับจักรยานมากมายหลายสิบคันครับ
ของเรา
แล้วที่อยู่ข้างบนนั่นล่ะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลท็อกครับ
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะพอเราเดินมาด้านในนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนบูชาแล้วอย่าลืมบูชาไข่มงคลเสร็จแล้วก็นำเอาออกมาด้วยนะนำเอาออกมาด้วยฉะนั้นแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับศรัทธาญาติโยมได้เข้าอกเข้าใจ
มีซุ้มไข่มงคลด้วย
ไข่มงคลก่อนฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมท่านใด
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ไหว้ว่ายังไงคะแม่
เอาไปขอพรในโบสถ์นะ
เอาไปขอพรในโบสถ์นะคะ
ทำบุญให้กับ
ได้ค่ะหลวงพ่อเพชรต้องมาไหว้ด้วยไข่ใช่ไหมคะ
งานอะไรอะไรก็แล้วแต่เนาะจะได้สมหวังในตัวเราไง
รับรู้และรับทราบ
ได้ค่ะเอา9 ลูกเอา9 ลูก
เอา9 ลูก
จุด
ค่ะ
แผ่นทองแผ่น
เอาขวัญถุง 1 บาท
ไปติดนะ
โอ้ขอบคุณค่ะมีขวัญถุงด้วย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ด้านหน้าพระอุโบสถ
แล้ว
นะซึ่งศรัทธาญาติโยมท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้ว
เอาไข่ออกมาข้างนอกนะเรา เอาไปกินที่บ้าน
ไข่ตอง
ได้
มีอยู่นะพระป่ายัง
เพราะอันนี้มันจะเป็นยานะกินเป็นสิริ
ได้ค่ะ
พระป่า
มงคล
กินเป็นยานะคะได้ค่ะ
ต้มด้วยน้ำมนต์
ทองยังมีอยู่
เอ่ยชื่อด้วยลูกเราชื่ออะไรเอ่ยชื่อบอกแล้วขอ
ฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยม
ได้
อะไรขอเลยลูก
มาถึงแล้ว
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็รับ บุญไปหาพ่อ
ขอบคุณค่ะไข่อะไรนะคะ
ไข่มงคลค่ะ
อ๋อต้องยังไงนะคะวิธีการไหว้
อันนี้ต้มด้วยน้ำมนต์นะคะไปขอพรในโบสถ์นะ
โอเค
ค่ะ
ตรงนี้ได้
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วก็ลามานะเสสังลามาใส่ถุงข้างล่าง
ได้ค่ะ
เอาไปทานเป็นสิริมงคลจ้ะ
โอ้ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ไข่ต้มด้วยน้ำมนต์นะ
ได้ค่ะไข่ต้มด้วยน้ำมนต์ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับไข่นะคะเนี่ยค่ะ ต้มด้วยน้ำมนต์นะทุกคนแม่ๆเขาบอกว่าต้มด้วยน้ำมนต์นะคะ อู้ถึงแล้วหลวงพ่อเพชรสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไหว้หลวงพ่อเพชรนะคะ ด้วยไข่วันนี้เราจัดไข่ไปเลยนะคะ9 ฟองนะคะ ปังปังปังก้าวหน้านะคะ ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไข่ทั้ง9ลูกนะคะ ที่ ต้มด้วยเขาเรียกว่าน้ำมนต์นะคะแล้วก็ดอกไม้นะคะ ไปไหว้หลวงพ่อเพชรกันนะคะ <laughs> แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วโยมนะท่านใดที่มาถึงยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับสายทานสังฆทาน
ก็เรียบร้อยกันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ
ด้วยเสร็จแล้วโยมเอาไปในอุโบสถกล่าวคำถวาย
เราก็ได้ไปนะคะถวายไข่นะคะ 9ลูกนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรานะคะที่นี่เลยค่ะหลวงพ่อเพชรนะคะแต่ว่าเราก็จะฝากทางวัดนะคะ
นะเสร็จแล้วรอสัก แล้วก็นำศาลาออก
เอาไข่ของเราเนี่ยไปบริจาคให้คนที่ยากไร้นะคะ
ถ้าคนมีเยอะ
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเดินดูกันต่อนะคะว่า
โมทนานะโยมนะที่
ในนะคะ วัดหลวงพ่อเพชรงานสมโภชปีนี้นะคะ 2567ค่ะมีอะไรอีกบ้างตรงนี้สวยมากเลยเขาแต่งตัวกันสวยๆนะคะก็มีการแต่งตัวนะคะเป็นแบบชุดไทยนะมาถ่ายนะคะกับ
มา แล้วร่วมบุญร่วมกุศลกัน ก็ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยม ได้รับรู้รับทราบดูโอกาสเนาะ
บริเวณนะคะด้านหน้านะคะ อุโบสถนะคะวัดหลวงพ่อเพชรด้วยนะคะ
เดินทางมาสู่ลานบุญลานธรรมลานใจลานธรรมะ
ดีนะคะ ปีหน้าก็มีธีมแต่งตัวชุดไทยได้เลยนะคะ
มีโอกาสได้
เรากำลังนะคะจะ ไปเห็นนะคะของจริงนะคะของจริงนะคะ งานไหลเรือไฟนะของจริงนะคะ เป็นแบบนี้รู้สึกว่ามีคนมานั่งรอด้วยนะทุกคน ว้าว นี่ค่ะ โอ้ คล้ายๆนั่นน่ะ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 เห็นไหมฝั่งนี้เห็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเวลาเขาจุดไฟนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เราจะมานั่งรอนะคะ เขาจุดไฟด้านนู้นนะคะ ดูสักทีนึงนะ ดูสักทีนึงนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันนะคะไหลเรือไฟจังหวัดพิจิตรจ้า
เมื่อท่านอัญเชิญนะคะ พระพุทธชินราชจำลอง
สวยมาก โอ้ยสวยมากทุกคนดูสิ อู้
ขอเสียงปรบมือนะครับกับชุดการแสดงสวยงามของเรานะครับในชุดสุดท้ายระบำไอยราวันทาหลวงพ่อเพชรครับ
ยังไม่หมดปู โอ้ยสวยมาก
เลยนะคะขอบคุณนะคะท่านอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านประภัสสรศรีสมุทรนะคะองค์การแม่บ้านมหาดไทยนะคะขอบคุณท่านรอง
นะครับ
ใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ
ใส่แล้วหลวงพ่อเพชรนะครับ บารมีปก ปักรักษาชาวพิจิตรนะครับก็สร้างความ เลื่อมใสศรัทธาครับแล้วก็ในส่วนของการแสดง
บ๊ายบา ย